สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับ Daily Wealth Podcast ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาคมค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวของฝั่งอิหร่านนะคะ เรื่องราวของน้ำมันมาฝากกันค่ะ อิหร่านค่ะ เตรียมกลับเข้าตลาดน้ำมันนะคะ หลังเจรจากับสหรัฐดูเหมือนว่ามีแววจะคืบหน้าค่ะ โดยที่เขาก็เริ่มเตรียมการในด้านต่างๆแล้วนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มยอดขายน้ำมันในตลาดโลก หลังดูเหมือนว่าการเจรจาเพื่อขอให้สหรัฐเนี่ยผ่อนปรนในมาตรการคว่ำบาตรส่งสัญญาณว่าจะคืบหน้าค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าถึงแม้ว่าการเจรจาเนี่ยจะสำเร็จนะคะ แต่ก็ยังมีแนวโน้มว่าปริมาณน้ำมันดิบจากอิหร่านที่จะไหลเข้าสู่ตลาด ก็อาจจะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ โดยที่บริษัทน้ำมันแห่งชาติของอิหร่านเขาก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการเตรียมการแหล่งน้ำมันสำหรับการผลิต รวมไปถึงติดต่อผู้ซื้อน้ำมันรายต่างๆ ให้สามารถที่จะเพิ่มกำลังการส่งออกได้นะคะ หากว่าบรรลุข้อตกลงได้นะคะโดยที่คาดการณ์เนี่ยนะคะก็เป็นไปในแง่บวกจากหลายแหล่งเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่ากำลังการผลิตน้ำมันของอิหร่านเนี่ยจะสามารถกลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติก่อนที่จะถูกคว่ำบาตรได้ที่ สี่ ล้านบาร์เรลต่อวันได้ภายใน สาม เดือนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอุปสรรคมากมายเลยทีเดียวนะก่อนที่อิหร่านเนี่ยจะกลับเข้ามาส่งออกได้อีกครั้งค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้อตกลงที่ทำขึ้นถ้าหากว่าจะบรรลุดีลได้จริงๆก็คือเหมือนต้องยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐนะคะทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการขนส่งการประกันภัยและถ้าหากว่ายกเลิกได้เนี่ยก็ยังคงมีความเชื่อมั่นแล้วก็ความลังเลที่ยังเกิดปัญหาอยู่นะคะว่าผู้จะติดต่อเข้ามาซื้อน้ำมันจากอิหร่านเนี่ยเขาก็อาจจะยังกังวลในเรื่องคว่ำบาตรที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาค่ะแล้วก็ตลาดน้ำมันเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าหากว่าอิหร่านกลับคืนเข้ามาจริงๆ supply น้ำมันนะคะก็จะเพิ่มเข้าในตลาดทำให้ประเทศในกลุ่มของ OPEC Plus เนี่ยเขาก็อาจจะเผชิญอุปสรรค มากยิ่งขึ้นที่เคยเผชิญมาแล้วเนี่ยมากกว่าหนึ่งปีในการพยายามระบายน้ำมันส่วนเกินที่มีอยู่ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ เรามาดูที่ราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้นะคะสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กเมื่อคืนนี้ก็ปิดบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบหกจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะได้รับความคาดหวังนะคะเป็นแรงหนุนจากความต้องการใช้น้ำมันในตลาดที่ฟื้นตัวขึ้นหลังจากหลายประเทศในยุโรปก็เริ่มเปิดเศรษฐกิจแล้วนอกจากนี้นะคะการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ก็เป็นปัจจัยดึงดูดแรงซื้อน้ำมันดิบด้วยค่ะ เมื่อพูดถึงการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์เป็นแรงดึงดูดนะคะอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ได้รับแรงดึงดูดตรงนี้ด้วยก็คือทองคำค่ะที่ปิดพุ่งขึ้นมานะคะ ยี่สิบเก้าจุดห้า ดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ฝั่งของตลาดหุ้นนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กก็ปิดลบค่ะ เพราะว่ากังวลเรื่องของภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะดาวโจนส์ปิดที่ระดับ สามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า จุด ลดลงมา ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ก็ปิดลดลงมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ เองค่ะ ก็ปิดลดลงมา ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วย ฝั่งของสต็อกยุโรป หกร้อย นะคะ ปิดตลาดเมื่อคืนนี้ที่ระดับ สี่ร้อยสี่สิบสองจุดสองเก้า จุดค่ะ ลดลงมา ศูนย์จุดสองสี่ จุดนะคะ ก็เล็กน้อยค่ะ โดยถูกกดดันจากการที่จีนเนี่ยเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็วิตกกังวลเรื่องของการแพร่ระบาดรอบใหม่ ที่บดบังปัจจัยบวกจากการที่อังกฤษกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งนะคะ ฝั่งของตลาดเอเชียบ้านเราค่ะ ก็ยังคงถูกกดดันไปด้วยโควิด สิบเก้า นะคะ โดยที่นิเคอิค่ะ ก็ปิดตลาดนะคะ ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่จุดแปดสาม จุด ร่วงลงมา ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะคะ กับปิดบวกนะคะ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝั่งของห้างเซ็งเนี่ยก็ปิดบวกมา ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฝั่งบ้านเรานะคะ เซ็ตอินเด็กซ์ก็ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก จุดค่ะ ลดลงมาเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้ตลาดก็ไม่มีปัจจัยบวกใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็ได้รับแรงกดดันจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศที่จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ค่ะ เราเชื่อว่าตลาดเนี่ยน่าจะกลับเข้าสู่ช่วงที่ผันผวนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงของแรงกระตุ้น จากนโยบายขาดดุลและก็การประกาศงบไตรมาสแรกไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการคาดการณ์เงินเฟ้อที่สูงขึ้นก็ทำให้ตลาดเนี่ยก็เผชิญกับความเสี่ยงด้วยเช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะกลยุทธ์การลงทุนที่น่าสนใจก็ยังคงเป็นการเน้นที่จะเลือกกองทุนที่กระจายความเสี่ยงที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ลงทุนแบบกระจุกตัวมากจนเกินไปค่ะ เรายังคงชอบหุ้นกลุ่มเติบโตนะคะ ที่เรามองว่าหลังจากราคาได้ปรับตัวลดลงแล้วนะคะ ในช่วงก่อนหน้าตลาดเนี่ยอาจจะยังมีแนวโน้มที่ผันผวนอยู่ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเข้าสะสมนะคะ เพราะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจโลกยังคงฟื้นตัวอยู่ค่ะ ผลประกอบการที่น่าจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ และโอกาสที่นโยบายการเงินจะลดความผ่อนคลายลง จนส่งผลกระทบต่อตลาดอย่างรุนแรงก็มีโอกาสน้อยค่ะ เรายังคงแนะนำ Overweight นะคะสำหรับ Principal ดี โอ พี นะคะ แล้วก็ฝั่งของ ที เอ็ม บี จี คิว จี ในขณะที่ฝั่งของยุโรปก็น่าสนใจนะคะสำหรับกองทุนนี้ เค ที Euro ค่ะ ที่เขามีการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตโฟลิโอบางส่วนออกจากสหรัฐ และในขณะที่ฝั่งเอเชียนะคะ เราก็ยังคงชอบเป็น Principal วี เอ็น อี คิว ที่มีแนวโน้มทำได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Daily Wealth Podcast สวัสดีค่ะ